หมูกรอบเจ้าดังนครปฐมมาบุกงานประจำปีวัดโกรกกรากแล้ว ปักหมุดไว้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมความอร่อย standby รออยู่ที่ร้านหมูกรอบเนวดาย by เชฟเจมโดยร้านจะตั้งอยู่ซอยแรกข้างศาลา เดินเข้ามาประมาณกลางซอยหน่อยก็จะเจอกับร้านสีดำเหลืองเลย จะบอกว่าหมูกรอบ lover เนี่ยไม่มาลองถือว่าพลาด ความน่ากินเต็มสิบไม่มีหักแค่เห็นนี่ถึงกับน้ำลายสอ หมูกรอบที่หนังบางเนื้อฉ่ำมันน้อย รสชาติก็อร่อยสมคำล่ำลือ ว่าเชฟเจมเนี่ยแหละคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมูกรอบ ทางร้านเขามี สามไซส์ให้เลือกซื้อ นี่เราจัดไซส์ M มา กล่องนี้ สองร้อย ให้เลยอ่ะ เป็นหมูกรอบที่โคตรอร่อย กินเปล่าๆก็ดี จะกินคู่กับน้ำจิ้มก็ยังเด็ด ไม่ว่าจะซีอิ๊วหวานหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาทำได้ถึงทั้งคู่ ส่วนใครที่เป็นสายแซ่บทางร้านเขามีเมนูยำด้วย ขอนำเหนอเลยยำเส้นเล็กหมูกรอบใส่ปลาร้าหมูกรอบที่หนังกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำกับเส้นเล็กที่เหนียวนุ่มนัวจริงไรจริงค่าตัวน้องคนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วอีกอย่างที่อยากให้ลองคือไอศครีมหมูกรอบแปลกใหม่แต่ถูกใจมาก หน้าตาคือมี ห้า ชั้นเหมือนหมูกรอบเลย ทางร้านจะมี สอง รสชาติ รสแรกคือซีอิ๊วหวานคาราเมล ส่วนอีกรสคือนมสตรอเบอรี่ ราคาไอศครีมจะอยู่ที่แท่งละ แปดสิบเก้า บอกเลยว่าถ้าใครอยากลอง มาลองกันได้เลยตั้งแต่วันนี้ กับร้านหมูกรอบเนวดาย